เก้าเก้านะของคุ้นเหมือนเก้าเก้า
เลิกตรงเวลาสามวันนะ
อยู่ที่มันไปเรื่อยไปเปื่อยอะ
พี่ตีตีตีบ้างไหม
ไม่ได้ไปเลยครับก็ตั้งแต่ที่พวกพี่แจกมาผมก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ไปเลย ไม่ได้ไปเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจัดไม่รู้ผมก็ปล่อยแจกเลย
แต่ก่อนพี่จัดด้วยไม่ใช่เหรอพี่นุช
พี่โดง
อ๋อพี่โด่ง
แก๊งพี่โดงจัด
พี่โด่งก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะ
ใช่แต่ผม
ผมก็ไปเลย
พี่ในหมู่บ้านอ่ะ เขาตีอยู่กวนพี่ฟีอยู่แล้วเขาก็ชวนผมอยู่ผมก็กวนไหนวะมีคนที่เสียงดังๆอ่ะเอ้ยคนนั้นตัวแก๊งนั่นแหละ
กวนพี่ กวนกวนของเจ้าของเลย
เออนั่นแหละแก๊งนั่นแหละครับเขาชวนผมไปตีอยู่แต่ผมแบบไม่ค่อยนั่นหรอก
เริ่มบอก
เอาว่ะไอ้เด็กคนนี้มันเอาเรื่อง
เดี๋ยวอ่ะเฮ้ยนู้นเอาลูกนู้นออกกันนี่
โอ้โห ตื่นเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาลูกนั้นออกก่อนดิ นู่นลูกข้างนู้นน่ะ
รู้รู้รู้ โอ้แท้ว่ะ
ร้ายเหรอ
นั่นนั่น เรียบร้อยลงปุ๊บโดนเลยโดนประนามเลยแกล้งเด็กแล้ว นี่วันนี้เรามีสี่คนนี้เลย
สี่ไหม
โอ้โห
ยังไงพาน้องไปน็อกไง
ได้ไหมพี่น้องไหม
พี่อยากจะน็อกไหม โอ้โหไอเตอร์นี่หว่า
แกล้งพี่ตึงแกล้ง
นี่มันไอเตอร์ร่างเด็กนี่หว่า ไอเตอร์ร่างเด็ก อัดคลิปนี้ส่งไอเตอร์
เออ เตอร์ชอบเลย
เตอร์ร่างเด็ก